เอ้าทำไมไม่ขึ้นวะ อันนี้คืออะไร เฮ้ยเรามี lucky 1ครั้งเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อมันมีขึ้นอยู่ข้างบนด้วยนะน้องๆมี lucky ข้างบนเห็นไหม ดูอะไรโอ้ได้85นี่ไงขึ้นมาแล้วนี่ น้องๆเห็นเปล่า ขึ้นมา20เห็นไหมบวก25เป็นเห็นป่ะ ขึ้นแล้วเป็น29แล้วเห็นไหมเมื่อกี้เรามีอยู่3ลูกเองใช่ป่ะ นี่3หรือ4เมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาเป็น29แล้วเนี่ยทีนี้เราก็กดไปเลย
เดี๋ยวก่อนอีเดฟ
จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวมาดูกันได้ลูกแก้วจริงไหม น้ำโมงี่เง่า ตื่นมาแล้วก็งี่เง่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เอามา
แต่ริมยังไม่ได้สุ่มเลยนี่ อ่ะเอ้าได้มาอีก26จากไหนอ่ะมีเข้าตัวไหนอ่ะ
ตัวนั้นแหละเล่นด้วยกันก็ได้อีกนะไม่รู้เหมือนกัน
หรอ มีได้อีก26เหรอ
ฉันไม่รู้
เนี่ยเล่นด้วยกันเราได้อีก26อ่ะน้องๆเมื่อกี้เธอไม่ได้เข้าตัวอื่นเลยใช่ไหม
ฉันก็เข้าตัวหลักฉันกับตัวเนี้ยสองตัว
อ๋อไม่ใช่ว่ะน้องๆมันให้ไปแล้วคือมันเพิ่งจะเด้งขึ้นมาว่าได้26ไง อ๋อโอเคโอเคโอเค โถถ้าได้อย่างนั้นก็โกงอ่ะดิงั้นได้นี่เราเล่นกับเพื่อนเราได้อีก2ใช่ไหมชวนเพื่อนกลับมาเล่นเราได้อีก1เป็น3เดี๋ยวขอเข้าอีกทีดิมึงขึ้นมาให้กูตกใจเพื่อ เอาใหม่ ช่วยอะไรอย่างนั้นนะ ใส่โค้ดช่วยนะกรอกโค้ดอ่ะ เอ้ยได้25นะ เดี๋ยวมาดูอันนี้จะขึ้น25ไหมเดี๋ยวมาดูอ่ะ นี่คือเขาได้25เลยนะเห็นไหม28เพราะว่าเมื่อกี้ได้เหมือน3เดี๋ยวมาดู ID นี้ คือนี่ไม่ได้เชิญไม่ได้เป็นเพื่อนกันอ่ะ เดี๋ยวดูจะได้ขึ้นไหม กดไม่เห็นแล้วมัน ปิดไป ดูยังไม่ขึ้นตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวต้องออกเข้าใหม่ก่อนตอนนี้คือยัง0อยู่นะถ้าใครไม่ขึ้นลูกแก้วกดนี้นะ แล้วกดเข้าใหม่ไปขึ้นไหมดู เอา ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นเพราะอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง แต่ที่แน่ๆตอนนี้คนที่ไม่ได้เล่นเลยอ่ะมันได้แน่นอนเดี๋ยวพี่ลองดูขึ้นแป๊บนึงนะทำไมไม่ขึ้นอ่ะแป๊บนึง นี่ได้นะเห็นไหมเนี่ยไม่ได้เชิญกันนะได้20ได้26ลูกเห็นไหม ไม่ได้25นะเมื่อกี้26เลยนะเนี่ย26ลูกนี่เขาได้แล้วเห็นไหม ลองดูเลยนะน้องเจ๋งเลย
เป็นตัวหนอ
หาไอดีไหนก็ได้ที่ไม่ได้ล็อกนานๆมานะได้เพิ่มเป็น26เห็นไหมนี่ก็ได้28เห็นไหม เดี๋ยวพี่ดูนี่ครับ